มาม่าต้มยำหนึ่งนะคะ แล้วก็หมี่ขาวต้มยำอีกหนึ่งนะคะ แล้วก็
นี่คุณเดี๋ยวก่อน
อะไรของคุณเนี่ยตกใจหมดเลย
คุณมาคนเดียวไม่ใช่เหรอ
ใช่ผมมาคนเดียว ทำไม เดี๋ยวนี้ออกมากินข้าวข้างนอกคนเดียวมันผิดด้วยเหรอ
เปล่าฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น แต่คุณจะสั่งมาทำไมเยอะแยะอ่ะฉันได้ยินคุณสั่งตั้งสี่ห้าอย่างแล้วนะ
ทำไม ก็ผม มีตังค์อ่ะ จะสั่งเยอะขนาดไหน มันก็เป็นเรื่องของผม เป็นหนักหัวคุณนี่ไง
แต่คุณสั่งเยอะขนาดเนี้ยถ้ากินไม่หมดอ่ะมันก็เสียดายของแย่ดิ
เอ้า มันไปเกี่ยวอะไรกับคุณวะ มันจะกินหมดไม่หมดมันก็เป็นเรื่องของผม
ใช่มันเป็นเรื่องของคุณแต่ฉันแค่หวังดีไง
ผมไม่ต้องการความหวังดีของคุณหรอก ผมต้องการแค่ คุณไม่ต้องมาเสือก เดี๋ยวก่อน หรือว่าคุณอิจฉา นั่งกินกับผมก็ได้นะ แต่คืนนี้คุณต้อง
เฮ้ยไอ้บ้า
เอาตามนี้เลยครับ
ค่ะ
พี่คะ เอาหมี่ขาวต้มยำหนึ่งนะคะ
ค่ะ
น้อง เชฟบินครับ
เนี่ยเห็นไหมบอกแล้วว่ายังไงคุณก็กินไม่หมด
นี่คุณ ขอถามหน่อยเถอะเป็นบ้าอะไรเนี่ยมายุ่งกับผมทำไม
คุณจะว่าฉันบ้าก็บ้าเหอะแต่ฉันขอพูดหน่อยละกันคุณรู้ไหมการที่คุณสั่งอาหารมาเยอะแบบเนี้ยแล้วคุณกินไม่หมดอ่ะเขาก็ต้องเอาเศษอาหารพวกเนี้ยของคุณไปทิ้ง แล้วถ้าเกิดเขาทิ้งผิดวิธีอ่ะ คุณรู้ไหมว่ามันทำร้ายโลกเราขนาดไหน
อะไรวะ มันทำไรยังไงวะ
ยังไงงั้นเหรอ งั้นฉันจะบอกคุณให้นะคุณตั้งใจฟังละกันเพราะมันทำร้ายโลกมากกว่าที่คุณคิดอีก การที่เศษอาหารพวกเนี้ยมันไปปะปนกับขยะอื่นๆเนี่ยมันทำให้เกิดการจัดการต่างๆได้ยากมาก อะไรที่แบบมันรีไซเคิลได้มันก็กลายเป็นรีไซเคิลไม่ได้ เศษอาหารพวกเนี้ยมันก็ไปกองทับถมกันที่บ่อขยะและทำให้เกิดน้ำเสียส่งกลิ่นเหม็นเน่าออกไป และอีกอย่างนะคุณรู้ไหมเศษอาหารพวกเนี้ยมันทำให้เกิดก๊าซมีเทนด้วย ซึ่งเป็นหนึ่งในสาเหตุหลักๆเลยที่ทำให้โลกของเราร้อน และการที่โลกของเราร้อนเนี่ยก็เพราะมีคนมากมายแบบคุณเนี่ยแหละที่สั่งอาหารเรากินเหลือทิ้งไว้แบบนี้
อะไรอะไร คุณจะใส่ร้ายผมมั่วๆนะ มันจะร้ายแรงอะไรขนาดนั้น
ใช่คุณไม่รู้อะไรหรอก1 ใน 3ของอาหารที่ถูกผลิตขึ้นมาในโลกนี้กลับถูกโยนทิ้งไปเสียเปล่าๆ
ใช่ ใครๆเขาก็ทำกันทั้งนั้นแหละ
ใช่ เพราะฉะนั้นอ่ะเราควรที่จะเห็นคุณค่าของอาหารสั่งอาหารมาให้แต่พอดีและทานมันให้หมด พี่คะ ถ้ามีเศษอาหารนะคะก็ควรนำไปหมักเป็นปุ๋ยหรือแยกทิ้งจากขยะอื่นๆนะคะ เพราะเรื่องเศษอาหารนั้นยิ่งใหญ่กว่าที่เราทุกคนคิดอีกนะคะ